ซื้อเพื่ออยากลองนะครับ เพราะเห็นรีวิวเขาแน่นมาก ก็เลยลองกดมาดู ผลก็คือถูกใจสุดๆไปเลย น้องคือ Xtep 160X 3.5 Pro นะครับ บอกเลยว่าที่คนเขารีวิวกันเยอะๆเนี่ย ของเขาดีจริงๆ สายทำความเร็วเนี่ย คู่นี้ต้องจัดเลยครับ ในราคาที่ไม่ถึง 5 แบงค์เทานะฮะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับตัวนี้ หน้าผ้าเองเนี่ยระบายอากาศดีมากนะครับ ใส่ยาว ใส่ซ้อมสั้น ใส่ซ้อมความเร็ว ไม่มีคำว่าร้อนเลยนะฮะ ส่วนของบุนวมล็อกข้อเท้าตรงนี้ทำมาดีนะ กระชับดีครับ แผ่นคาร์บอนให้ยาวเต็มแผ่นแบบนี้เลยนะครับ ดีดเด้งดีมากๆ ส่วนของโฟมเนี่ย อันนี้จุดไฮไลท์เขาเลยนะครับ เป็นการจูนมาที่ลงตัวนะ การวิ่งใน pace ที่เป็นความเร็วสูงๆเนี่ยค่อนข้างตอบสนองดีนะครับ มีการยุบลงมาแล้วก็ดีดตัวแบบยุบปั้งยุบปั้งเลยนะฮะโหอันนี้คือถูกใจมาก จากการที่ลองใส่ซ้อมมาหลายๆโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง easy วิ่งคอร์ดสั้นนะครับ คอร์ดยาวรวมถึง tempo หรือแม้กระทั่งวันที่เป็น long run เนี่ย โกงครับ คู่นี้ใช้คำว่าโกงได้เปลืองมากๆ เพราะว่าวิ่งแล้วเนี่ยหัวใจไม่ค่อยขึ้นนะครับ จากการที่ลองทดสอบในรองเท้าที่เป็นคาร์บอนหลายๆ ระยะหลาย ๆ ความเร็วเนี่ยหัวใจจะชูดสูงกว่านี้ แต่กับคู่นี้เนี่ยหัวใจดีครับ หัวใจไม่ค่อยขึ้นเลย นั่นหมายความว่ายิ่งวิ่งยิ่งประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ โอ้โห ถูกใจสาย performance สุด ๆ ไปเลย ใครที่มองหารองเท้าซ้อม รองเท้าแข่ง รองเท้าทำความเร็วดีๆ สักหนึ่งคู่ เอาแบบที่เป็นคู่เดียวแล้วได้หลาย ๆ โปรแกรม แม้กระทั่งวันแข่งก็ใส่ได้เนี่ย ยะแนะนำ Xtep 160X 3.5 Pro คู่นี้เลยนะครับ ตามต่อเลยพิกัดตรงนี้รออยู่โปรโมชั่นดีๆ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ จัดเลย